สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพัชรีรัตน์สุวรรณบุตรค่ะ ชื่อเล่นชื่อรวงข้าวค่ะ แล้ววันนี้เราจะมาเล่นเกมนับเลขภาษาอังกฤษ0ถึง10นะคะ
โอเค อ้าว อันนี้เราก็จะดูดเลขตามแผ่นมาเลยเนาะ เริ่มจากเลขอะไรลูก
1ค่ะ6ค่ะ
ภาษาอังกฤษเรียกว่า
6
six อยู่ไหน เลขที่สอง
one O N one 1ค่ะ
1 1 O N E
เอาลงมาสิ
เอาปิวไปเลย เอา
แม่มันลงไป
เอาใช้มือช่วย เอา ต่อไปเลขอะไรเอ่ย
3 3ค่ะ
ภาษาอังกฤษเรียกว่า
three
three T H R E E อยู่ไหน three
เดี๋ยว
อันนี้มัน nine ตัว T อยู่ไหน
T
T ขึ้นต้นในตัว
นี่
T อันนี้มันขึ้นต้นด้วยตัว E อ้าว ตัว T อยู่ไหน T H
T T T T
T H R E E เนี่ย T H R E E ไม่ มันไม่ดูเอง อยู่ข้างหน้าตัวเอง เลขต่อไปเลข
8ค่ะ
8 8อยู่ไหน ดูซะก่อนแล้วค่อยดูด 8อยู่ไหน
นี่เปล่า
อ่านดูสิลูกมันใช่หรือเปล่า E I G H T 8
อ๋อตัว E G
E I G H T 8 อ้าว ต่อไปเลขอะไรเอ่ย
4ค่ะ
C ภาษาอังกฤษเรียกว่า
4
4อยู่ไหน แน่ใจ แน่ใจ
น้ำตัวแรกตัวอะไรมา
4สะกดยังไง อันนั้นมัน five
ไป
four อยู่ไหน F O U R 4 4
นี่ค่ะ
เอาดูดห้ามจับ ลมจะหมดแล้วอ้าว ต่อไป นี่เลขอะไร
0 0ค่ะ
zero 0ต่อไปนี่เลขอะไร
Y 5ค่ะ
five 5อ้าวเลขต่อไปเลขอะไร
เลข2ค่ะ two
Two ต่อไปเลขอะไร
10ค่ะ
ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไร
ten
อ่านซะก่อนแล้วค่อยดูด อ้าวต่อไป เลขอะไรเอ่ย
เลข9ค่ะ
ภาษาอังกฤษเรียกว่า
nine ค่ะ
nine อยู่ไหนอันนั้นมันเซเว่น
nine
สุดท้ายเหลือเลขอะไร
seven
เซเว่นเลขอะไรเอ่ย
7ค่ะ
เซเว่น7เรียบร้อยครับได้ไปเลย0คะแนน อ้าวขอบคุณก่อนพูดเล่นพูดเล่น
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย
บาย